สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปนะคะทำนายดวงประจำวันนะคะ วันนี้คือวันที่ 12 ตุลานะคะ 2567 นะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้นะคะดวงของคุณนะคะจะเป็นอย่างไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ บอกก่อนเลยว่าวันนี้เป็นวันที่คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ เซนแม่น ฝันแม่นนะคะ จะซื้อเลขเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อวันนี้ได้เลยนะคะ ดวงดีนะคะ มีเสน่ห์ มีคนรัก มีคนเอ็นดูนะคะ มีแต่คนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะ วันอังคารนะคะ วันนี้เราบอกเลยว่ายุ่งมากนะคะ ยุ่งวุ่นวายนะคะ จากคนรอบข้าง คนรอบข้างนำพาความวุ่นวายมาให้คุณ คุณอาจจะรู้สึกอยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากวุ่นวายกับใคร แต่เชื่อเถอะค่ะว่าวันนี้มีแต่คนอยากวุ่นวายกับคุณนะคะ คุณจะไม่มีเวลาเลย ยุ่งเพราะเรื่องของคนอื่น คนอื่นนำพาความเดือดร้อนมาให้ นำพาความยุ่งยากมาให้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันนี้ดูมีความสุขมากๆเลยนะคะ เป็นวันแห่งความสุข วันแห่งความน่ายินดีนะคะ ออนไลน์เด่นนะคะ ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับต่างชาตินะคะ ภาษา หรือเดินทางนะคะ ต่างประเทศนะคะ ถือว่าดี วันนี้คุณจะ มีความสุขนะคะ วันนี้มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ กินอิ่มนอนหลับนะคะ ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ วันพฤหัสค่ะ วันนี้มีเกณฑ์ของการเฉลิมฉลองนะคะ เจอเพื่อนนะคะ เจอสังคมนะคะ มีเกณฑ์ไปงานเลี้ยง งานดื่มสังสรรค์นะคะ หรืองานเลี้ยงรุ่น หรือเจอเพื่อนๆนะคะ จะมีโอกาสได้ท่องเที่ยวนะคะ ได้สนุกสนานนะคะ กับคนรัก ได้เดทนะคะ หรือแม้แต่ว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะทำให้คุณมีความสุข เหมือนได้พักผ่อนนะคะ วันนี้ วันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ มีเกณฑ์คิดมากเรื่องเงิน เครียดเรื่องเงินนะคะ หาเงินเครียดนะคะ กังวลใจ คุณจะดูมีความทุกข์ใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามานะคะ แต่ว่าอาจจะเข้ามาช้าหน่อย หรือว่าอาจจะเข้ามาไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือยังอาจจะยังไม่ครบจำนวนที่คุณอยากได้นะคะ เพราะว่าคุณดูมีเรื่องให้ใช้เงินนะคะ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ วันเสาร์นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อน มีเกณฑ์ได้ของขวัญมีค่า มีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะคะ วันนี้คุณจะได้ของขวัญหรือได้รับข่าวดีน่ายินดีนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชื่นใจนะคะ มีความสุขแฮปปี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะวันนี้คุณยังมีเรื่องเศร้าอ่ะ คิดถึงเรื่องเก่าๆ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ เหตุการณ์เก่าๆ บางคนเพิ่งอกหัก บางคนเพิ่งเลิกกับแฟน บางคนเพิ่งตกงานนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่วันนี้คุณเองอาจจะเป็นอารมณ์ที่น้อยง่าย เครียดง่าย กังวลใจง่ายนะคะ มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป เดี๋ยวพอ คุณเริ่มปรับตัวได้นะคะ อารมณ์นอยที่คุณมีอยู่ อารมณ์เครียดที่คุณมีอยู่ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน